สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่าน มื้อนี้ก็เซียนโต้งสายป่าพาเพลินนะครับ คือเก่าครับ ยามมื้อเช้านะครับ เวลา 8 โมง 9 นาทีครับ ฮอดหมายพอดี ใส่แล้วครับ ต้นแรกนี่ครับ เจ้าแสนงามใส่ไปนี่นะครับนะ เจ้าแสนงามนกที่เอามานำปราสาทนะครับ เอามาลองเบิ่งอยู่บ้านมันขันเริ่มขันดีแล้วนะครับ ใส่ต้นจิกนี่นะครับ นะครับ ไม้ก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งเอามาสองตัวครับมื้อนี้ อยู่บ้านไร่ผมนี่ ใส่เถียนมายังคันได้มีชื่อครับ นกใหม่ๆ ซิ่งๆ นะครับ เจ้านี่ จักชื่อหยังดอก เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเล่นซะก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิตั้งชื่อให้ ฮอดหมายแล้วนะครับ <coughs> ใส่แถวบ้านนะครับมื้อนี้ มาช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งสิเป็นจั่งใด สิมานบ่ นกป่าเสียงกลางขึ้นนะครับ ตัวนี้ ใส่ไปแล้วครับ ตัวหนึ่งก็สิไปใส่ฝากกันไปพุ้นละ เอา จั่งใดก็มาลุ้นไปนำกันครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ ตัวสองก็ได้เจ้าไม้ครับ เบิ่งคันได้มีชื่อ เปิดฝาออกฮ้องอุกๆ จักสิขันบ่ขัน นี่ครับ ใส่คนละฟากดอนนะครับ ตัวนั้นใส่อยู่ดอนพุ้นนะครับ คนละฟากดอนกัน ตัวนี้ใส่อยู่นี่นะครับ เอาเบิ่งสิขันไหนบูบูนี่ครับผม โอ้ย เจ้าแสนงามครับ เอิ้นเขาเข้ามาแหละ มีแต่เขาคู่ใส่เจ้าของ บ่ปากอีกแล้ว บ่แม่นหยังครับ เดี๋ยวผมกลับเข้าไปเปลี่ยนเอาบักพยับมาใส่เอาครับ นกตัวนี้ นกเสียงกลางบ่ใหญ่นะครับ กล้าขนาดเลย เดี๋ยวเรียกเขามา เขาเข้ามามีแต่เขาคู่จนเจ้าของมิด เขาออกไปประคานโยน เขาเข้ามาผัดบ่ปาก กลับไปเปลี่ยนก่อนครับ อาจารย์ทุกท่าน เปลี่ยนเอาเจ้าพยับมานะครับ นี่ครับ ใส่นี่ ปลาสาวขึ้นตอกเลยนะครับ นี่ ใส่นี่ ตัวหนึ่งหันใส่อยู่หันครับ ใส่อยู่หัน แสนงามมา มันบริการครับ เลยไปเปลี่ยน อ่ะ รอติดตามต่อไปครับ โอ้ย ใส่ต้นใหญ่มันเข้าร่วมแล้วครับ มันต้นใหญ่โพดครับ มันบ่เหยียบ เขามาสู้กันอยู่พักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะย่องย้ายไปใส่ต้นน้อยๆ ลองเบิ่งครับ ต้นน้อยๆ ติดป่ายูคาลองเบิ่งนะครับ มันต้นใหญ่โพดครับ เขามานกต่อเฮ็ดจั่งใดก็บ่เหยียบ เต้นอ้อมต้นอยู่ เดี๋ยวย้ายไปลองเบิ่งครับผม บ่คือครับ จักไปใส่ซ้ำ บาดนี้ย้ายมาต้นที่สองครับ นกต่ออยู่นี่ ป่ายูคา ก็แรกใส่อยู่พุ้นครับ บ่เห็นเลย เดี๋ยวค่อยมาตามเก็บมันครับ นกตัวนี้ มันพลาดแต่เอานกไม้มาใส่แล้ว แล้วนกไม้บ่เอาหั่นนะครับ ถ้านกไม้เอาก็ คันนกไม้สู้ผมว่าได้นะ ใส่เลยตัวนี้ ไปใส่ต้นใหญ่ๆ มันก็ ว่ามันต้น ว่าต้นมันหวง ต้นมันนอนเถอะดอก บ่คักครับ เลยว่าให้มาใส่นี่ จักไปใส่ซ้ำนะครับ พยับก็ขันดีอยู่ เดี๋ยว สิลองย้ายไปใส่ทางพู้นครับ ได้ยินเสียงนกเสียงกางตัวหนึ่งขันอยู่หั่น เดี๋ยวลองใส่อีกไม้สุดท้ายแล้วก็กลับแล้วครับมื้อนี้ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ส้าวหักครับผม พอดี <laughs> ส้าวใหม่มา ส้าวเก่าก็หักขอเลาะนะครับ เกือบ 10 ปีแล้วครับ ส้าวนี่ใส่มาอยู่นี่ ซื้อ 400 กว่าบาทหนึ่งนะครับ โอ้ย หักขอเลาะ คือสิแห้วแล้วล่ะครับ เบิ่งซุ่ม เบิ่งดู บักพยับครับ ตีลังกาอยู่พุ้น เห็นบ่ กำลังว่าสิใส่ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ครับ ไม้นี่ บ้านห้วยหินนะครับ บ้านห้วยหินในนะครับ อยู่เลาะๆ บ้านผมนี่แหละ บ้านเมียนี่แหละ โอ้ย ก็สิได้เมือแล้วครับบัดนี้ คือสิแห้วแล้วล่ะ นกใหม่ก็คันได้เอาลงอยู่นะครับ ตัวหนึ่งก็อยู่ทางโน้นพู้นนะครับ ได้ยินเสียงขันโยนอยู่ ขันให้อยู่นะครับ เปิดผ้าขึ้นฮ้องอุกๆ โอ้ย เดี๋ยวเอาเพิ่นนี่มา ลงมาก่อน โอ้ย พยับกินปะงางลงแล้ว มาลงมาบักหล่าเอ้ย นกฮู้ ไป ไป โอ้ ตีลังกาเลยเว้ยเฮา พลาดเลยเฮา โอ้ย ตีลังกาทวนลงต้นไม้เลยครับ นกป่าก็ขันว่อนๆ อยู่ เดี๋ยวค่อยมาตามเก็บมันครับ ครับ เจ้าพยับ พลาดนะครับ เอาแสนงามเข้ามาเนี่ย เอิ้นเขาเข้ามาหาเจ้าของแล้วก็ เขาด่าเจ้าของอยู่ว่อนๆ อยู่นะ บ่คู่ครับ บ่เฮ็ดเอา เดี๋ยวยังขันได้เก่งอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่บ้านขันดีนะครับ ผมเอานกแม่มาห้อยเทียบแล้วขันอยู่เบิดมื้อโลด เฮ้ย เดี๋ยวไปเก็บนกใหม่ลงครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ห้อยไว้หลังบ้านนะครับ นกใหม่คือกัน เจ้าแม่ทัพครับตัวนั้น เอาห้อยไว้หลังบ้านนะครับ แต่ตอนนี้เก็บพยับก่อนนะครับ นี่นะครับ ไม้นี่บ่ได้มาหลายปีแล้ว มาเบิ่งก็บ่ได้อยู่ไกลจากบ้านนะครับ สงสัยคนมาเอาไปก่อนแล้วนะครับ เฮ้ย ออกไม้มื้อนี้แห้วครับผม แห้วนะครับ จะไปเบิ่งตัวอยู่หลังบ้าน ตัวอยู่หลังบ้านก็บ่รู้ว่าจะขันบ่ขันนะครับ นกใหม่นั่นก็ได้ แม่ทัพนะครับ มื้อนี้ก็แห้วแล้วครับ โอ้ ก็บ่เป็นหยังครับผม ต่างฝึกนกใหม่ไปนะครับ ส้าวก็หักนะครับ ส้าวใหม่มาได้ ส้าวเก่าก็หักนะครับ โอเคครับผม มื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะครับผม ก็สิหอบแห้วกลับบ้านคือเก่าแล้วครับ เอานะครับ ว่าสิมาจัก 10 โมงกลับว่าซั่น อันนี้เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตามเก็บมันใหม่นะครับ อย่างน้อยเฮาก็เห็นหมายฮู้หมายแล้วครับ ว่านกอยู่หม่องใดหม่องใดนะครับ มามื้อนี้ก็ได้ โอ้ อยู่ข้างใต้มันก็ขันวันๆ อยู่ แต่ว่าหากบ่เข้า บ่ขึ้นมาหาเพิ่นนะครับ เอา มื้อนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมรับฟังนำกันนะครับเด้อ จั่งใดก็ขอความร่วมมือกดถูกใจให้จักบาทแหน่ กดติดตามให้นำเด้อ ผู้ใดมาชมรับฟังก็ได้ เดี๋ยวไว้มาลงคลิปหน้าให้เบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม